เก็บเงียบไว้นานหลายปี จนถูกตั้งข้อสงสัย ความจริงเปิดเผย ภณ ณวัสน์ ลูกชายนายทหาร มีแม่เป็นอดีตนางเอกเก่า ดังระดับประเทศ เป็นพระเอกรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับกระแสความนิยมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม สำหรับพระเอกหนุ่ม ภณ ณวัสน์ พระเอกหน้าฝรั่งที่เป็นหมายปองของสาวๆ เพราะด้วยหน้าตาอันหล่อคมและมีเสน่ห์ที่มากล้น ทำให้หนุ่มพลนั้นเป็นที่รู้จักและเป็นที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก แต่ใครจะรู้ว่าหนุ่มคนนั้นมีความลับที่ไม่เคยป่าวประกาศให้ใครได้รู้ ทายาทนางเอกดังฮอตแรงเวอร์ นาทีนี้ไม่มีใครเกินพระเอกภณ ณวัสน์ ในวัย 22 ปี หรือนายพีทจอมเหวี่ยงแห่งตราบาทสีชมพู ซึ่งเป็นบุตรคนเล็กของพลตำรวจตรี ทัศน์ธงศักดิ์ ผู้พันธัชศรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูล กับชนุชพร วิเศษโสภณ อดีตนางเอกในภาพยนตร์ดังเรื่องเพื่อนแพง และเรื่องพลอยทะเล พลเป็นบุตรคนที่ 3 ของครอบครัว โดยมีพี่สาวหนึ่งคน และมีพี่ชายหนึ่งคน โดยหนุ่มพลนั้นมีหน้าตาคมคายออกแนวลูกครึ่ง เพราะว่าคุณทวดเป็นชาวเยอรมัน เข้าวงการบันเทิงจากผู้จัดการชักชวน ได้มีความบุคลิกที่โดดเด่น พ่วงดีกรีเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์เดือนสถาบัน อีกทั้งยังเป็นผู้อัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนุ่มคนนี้ถึงมีฝีมือและพรสวรรค์ในการแสดง เพราะต้นตระกูลรวมถึงคุณแม่มีดีกรีเป็นนางเอกนี่เอง